สวัสดีค่ะ นัดจากช่อง Health me Nas ค่ะ วันนี้จะพามารู้จักกับอาการ officesyndrome ชนิดหนึ่งที่เรียกว่าพังผืดกดทับเส้นประสาทที่ข้อมือ
เอาอายเป็นอะไร
อ๋อพอดีหนูชามืออะค่ะพี่นัท
เอาเหรอเป็นเพราะเล่น iPad ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้ปกติแล้วอะเวลาเป็นอะหนูจะเป็นนิ้วสามนิ้วใช่ไหมนิ้วกลางนิ้วชี้นิ้วหัวแม่มืออย่างนี้ป่ะ
ใช่ค่ะทำไมพี่นัทรู้อะคะ
โอ้พี่ก็เคยเป็นพี่อะเป็นพังผืดทับเส้นประสาทบริเวณข้อมือ
อาการนี้นะ มันจะต้องรักษาตั้งแต่กินยาฉีดยาผ่าตัด
พี่หนูไม่อยากผ่าตัด
ใจเย็นๆ พี่ก็เคยคิดอย่างนี้ แล้วปรากฏว่าพี่สามารถรักษาโดยที่เราไม่ต้องเจ็บตัว พี่มีนักกายภาพส่วนตัวที่จะมาแนะนำวิธีดูแล โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน เรามารู้จักกับนักกายภาพบำบัดที่สามารถช่วยให้นัทแก้อาการนี้ได้แล้วก็หายแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับเธอเลยนะคะ น้องวรัญญาก้านอุบลค่ะ
สวัสดีค่ะ เตยวรัญญาก้านอุบลเป็นนักกายภาพบำบัดจาก WePhysio House ค่ะ
เตยอาการที่พี่เป็นเนี่ยตรงข้อมือที่ชาเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรอะคะ
อาการที่พี่นัทเป็นนะคะ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า carpal tunnel syndrome เกิดจากพังผืดกดทับเส้นประสาทแล้วก็หลอดเลือดบริเวณข้อมือ จะส่งผลทำให้มีอาการชาบริเวณ 3 นิ้วกับนิ้วนี้ครึ่งนึงนะคะ แล้วก็มีอาการอ่อนแรงบริเวณกล้ามเนื้อมือได้ วิธีการเช็คว่าเรามีอาการเปล่านะคะ ให้ทุกคนยกแขนขึ้นมาเอาหลังมือชนกัน ดันหลังมือเข้าหากันนะคะ แล้วค้างไว้เป็นเวลา 1 นาที ถ้าเกิดว่ามีอาการชาเกิดขึ้น นั่นแปลว่าเรามีอาการแบบนี้แล้วนะคะสาเหตุเกิดจากการทำพฤติกรรมเหล่านี้เป็นระยะเวลานานๆ 1. ถือโทรศัพท์มือถือ 2. ใช้งานคอมพิวเตอร์จับเมาส์ 3. หิ้วของหนักๆ 4. ขับรถ 5. ยกเวท
ใช่เลยเตยของพี่นะมาจากการใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องใหญ่มากแล้วก็การใช้คอมพิวเตอร์ซึ่งทำมานานมากๆเลยอ่ะเนี่ยน่าจะเป็นสาเหตุหลักๆของพี่เลยแหละแล้วการรักษามีอะไรยังไงบ้างคะ
การรักษานะคะเดี๋ยวเราไปดูกัน การรักษานะคะก็จะมี 1. ฉีดยา 2. ผ่าตัด 3. ทำกายภาพบำบัดค่ะ
เฮ้ยเตยแต่พี่ไม่อยากผ่าตัดอ่ะ
อุ้ยมันมีวิธีค่ะพี่นะเราไม่ต้องผ่าตัดเลย แต่เราสามารถยืดกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็ออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงร่วมกับการทำกายภาพบำบัดได้
โอ้ย
เดี๋ยวเราจะมายืดกล้ามเนื้อ4ท่าด้วยกันนะคะพี่นัทท่าที่1ยกแขนขึ้นมานะคะ แบบนี้คว่ำมือลงแล้วก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งนะคะ จับที่หลังมือแล้วดันเข้าหาตัว ให้รู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อหลังแขนนะคะ แค่ตึงๆนะคะ ไม่เจ็บนะค้างไว้นับ1ถึง20ทำซ้ำ5ถึง10 ครั้งค่ะ ต่อไปนะคะ เราหงายมือขึ้นขอเนี่ยหงายมือขึ้นนะคะ เสร็จแล้วก็กดข้อมือลงลักษณะแบบนี้ ใช้มืออีกข้างหนึ่งนะคะ จับฝ่ามือดันเข้าหาตัวค่ะ จะรู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อที่ท้องแขนนะคะ ตึงแล้วก็นับค้างไว้ 20 วินะคะทำซ้ำ5ถึง10 ครั้งเหมือนกันท่าต่อไปนะคะ อันนี้จะ advance นิดนึงอันนี้นะคะเราบิดกล้ามเนื้อขึ้นนิดนึงนะคะ เมื่อกี้เราหงายมือแบบนี้เนาะหมุนตามเข็มนาฬิกาหมุนตามเข็มนาฬิกาแล้วก็ดันมือเข้าหาตัวเหมือนเดิม จะตึงกล้ามเนื้อทางด้านข้างอีกมัดหนึ่งนะคะ นับค้างไว้ 20 วิเหมือนกัน ต่อไปคว่ำมือ หมุนทวนเข็มนาฬิกาค่ะ และใช้มืออีกข้างหนึ่งดันหลังมือเข้าหาตัว นะคะแล้วก็นับค้างไว้ 20 วิ โอเค เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะสามารถช่วยคลายกล้ามเนื้อบริเวณรอบๆแขนแล้วก็ข้อมือของเราได้แล้วค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้เนี่ยถือว่าเราได้ประโยชน์มากๆเลยนะคะ ทั้งเรื่องของสาเหตุการป้องกันแล้วก็การยืดกล้ามเนื้อเนาะฉะนั้นถ้าเกิดวันนี้สำหรับใครที่อยากจะปรึกษานะคะเกี่ยวกับการทำกายภาพบำบัดเดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้ข้างใต้นี้เลยนะคะติดต่อกับน้องเตยได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะปรึกษาฟรีแล้วก็ตรวจร่างกายฟรีด้วยนะคะ
ค่ะ แต่หวังว่าทุกคนนะคะจะลองเอาไปปฏิบัติดูนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมีความรู้ที่เป็นการป้องกันแล้วก็รักษาอาการ officesyndrome ด้านอื่นๆมาประกอบ อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะคะ ยังไงก็ Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งติดตามไว้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพบกับน้องเตยอีกครั้งหนึ่งในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ